เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับผมนะโอเค ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมกับเกม Free Fire นะฮะคือแบบผมไม่ได้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เข้ามาทำ YouTube อะไรมากมายนะครับคือผมติดงานนะก็เลยแบบว่าปล่อยยาวเลยนะครับมาสองเดือนโอ้โหผมไม่ได้ทำคลิปมาแบบค่อนข้างที่จะนานมากนะฮะและคือเกมเนี้ยผมก็เพิ่งกลับมาเล่นด้วยนะครับช่วงทำงานไม่ได้เล่นเลยโคตรจะนอยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาลงตรงนี้เลยดีกว่านะฮะตรงไหนก็ไม่รู้นะครับลงไปก่อนนะฮะลืมหมดแล้วนะครับ <laughs> ใช่ผมลืมหมดแล้วอันนี้คือเมืองอะไรเอ่ยคาตูลิสติวาใช่ป่าวะ <laughs> เออโอเคครับผมคุณผู้ชมเอ้ยนี่คือผมไม่ได้ทำมานานมากเลยนะผมแทบจะลืมหมดแล้วอะผมแบบปล่อยมากไม่มีเวลาทำเลยครับช่วงปิดเทอมผมไปทำงานนะฮะก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยมาโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาลงแรงกันในโหมดเอ่อเออมันก็ลงแรงนั่นแหละมันจะโหมดอะไรวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มหาของก่อนนะครับโอเคดูเหมือนว่าตรงที่เรามาลงนะฮะก็ไม่มีคนเลยหรือเปล่านะฮะผมรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีปืนที่เราเล่นถนัดเลยจริงๆหรอวะแถวเนี้ยมันไม่มีปืนที่ผมชอบเลยอ่ะโอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรอือหือเกือบไปแล้วคุณผู้ชม เกือบไปแล้วเราเกือบโดนระเบิดนะฮะโอ้ถ้าโดนไปเมื่อกี้ผมอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าโดนสะเก็ดนะโอ้เพิ่งพูดเองว่าไม่มีคนโอ้มันจะโดนหล่อยนะเนี่ย โอเคกล่องศพก็ไม่มีอะไรก็นึกว่าจะเอาปืนดีๆมาให้อะโถเอออืมอันนี้ก็ไม่ใช่โอ้ไม่มีอะไรที่มันถนัดเลยอะ เอ็ม พี อะไรก็ได้อะระเบิดเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้เฮ้ยเหมือนจะเหมือนผมจะได้ยินอะไรสักอย่างหรือผมคิดไปเองวะผมได้ยินเสียงรถใช่ไหมครับคุณผู้ชมหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเหมือนผมจะเหม่อนิดนึงผมเลยไม่ได้ฟังเฮ้ยมันมีคนมาจริงวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนั่นไง โอ้ เชี่ย <laughs> เออ นี่ไง เอ็ก เอ็ม แปด โถ เออ ได้ปืนดีๆมาเล่นสักที ขอบคุณนายมากๆ นี่เราได้ เอ็ก เอ็ม แปด แล้วนะครับคุณผู้ชม ปืนนี้แหละ ผมใช้งัดหัวง่ายมาก เฮ้ย ไอเทมอะไรวะ ไม่รู้ ไม่ตาม ช่วงนี้ไม่ตามกิจกรรมเลย เล่นอย่างเดียว อุ้ย นี่ไง เอ่อ อะไรเนี่ย ปืนอะไรวะ ยู เอ็ม พี ป่ะวะคุณผู้ชม ผมไม่รู้อะ มันตัวเล็กเกินผมอ่านไม่ออก อุ้ย อะไรมีคนมีคน เดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วกัน โอ้โห เปิดไม่โดนอีก มา จังหวะนี้เราจะชาร์จ อุ้ย อืม อ้าว อ้าว เออ เอาเข้าไป นะฮะ กดเข้าการตั้งค่านะครับผม สงสัยอยากไปปรับปุ่มนะฮะ โอเค มันชอบลั่นเข้าการตั้งค่า ทำไมอ่ะ ผมจะกดรีกระสุนข้างบนอ่ะ ผมติดอ่ะ มันติดเป็นนิสัยแล้วอ่ะ แบบว่าเวลาเรายิงปุ๊บ เราจะกดข้างบนอ่ะ อืม เราจะแตะไปที่รูปปืนอ่ะ แล้วคือมันชอบกดเข้าการตั้งค่า นี่ก็งง ดูข้างบนสิ เผื่อมีปืนชาร์จที่ใช่ อ๋อ ไม่มีเลย อืม อืม ตรงนี้มีป่าวะ อืม ไม่มี งั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเลยดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ เคลียร์ให้หมด อืม นี่ก็ไม่มี เออเราควรเอาอะไรออก เออ เราควรเก็บยาไว้นะครับคุณผู้ชม กระสุนนี่ถือว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะ เก็บยาไว้ก่อนดีกว่า แต่ดูเหมือนตอนนี้วงจะไปทางนู้นนะ เราก็ต้องไปตามวงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป เอ่อ เอ้ย นี่ไงเป็นไงล่ะ โดนหัวไปดิ นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้ว เอ็ก เอ็ม แปด ผมมัน โอ้โห ที่สุดละ โคตรจะ Amazing ไหนดูสิ เราจะไปกันเลยดีกว่านะครับ เออ แล้วผมเอาอาโลกมาทำไมเนี่ย อืม ทำไมผมไม่เอาทาสึยะมาวะ มันจะได้วิ่งเร็วๆ ฝั่งนี้ก็เงียบนะครับ คุณผู้ชม เงียบอีกเช่นเคยนะ ไม่มีคนเลย คนไปอยู่ไหนหมด ทำไมมันไม่เดือดเลยอ่ะ มันไม่เร้าใจนะครับคุณผู้ชม อืม ไหนดูซิบ้านไม้ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เดี๋ยวเก็บเหรียญ ไม่ ไม่เอา เอาก็ได้ อุ้ย อุ้ย ดูเหมือนเราจะเจอคนแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ย แล้วมันเล็งเราด้วย โอ้โห โดน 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 จังหวะนี้โดน ผมโดนเล่นแล้วไงคุณผู้ชม อยู่ข้างบนปะวะ เฮ้ยทำไมผมมองไม่เห็นมันเลยอะ เราจะไปเลยไหม เราลองเสี่ยงขึ้นไปเลยไหม อุ๊ยโอ้โหอยู่ข้างหน้าเราเลย อือหือ หลังอีกโอ้โหเกือบไปแล้ว แหมผมว่าจะกดอัดคลิปมานี่กะว่าจะเทคเดียวผ่านนะครับ ขอให้มันผ่านแล้วกัน เฮ้ยไอวอจะแตก หนีก่อน เรามาหลบหลัง airdrop ดีกว่า เออมันอยู่ข้างล่างตรงนู้นเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บของก่อน โอ้โห เอ็กแปดไม่โดนเลยครับ อุ๊ยนั่นไง เราใช้ยาเลยต่อเนื่อง เราเป็นคนชิวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูซิว่ากล่องตัวนี้จะได้ปืนชาร์จที่โดนใจหรือเปล่านะฮะ อืมโอ้มีเกาะสามนะครับก็มียาทั่วไปนะ วิวูดเทเกอร์เฮ้ยอันนี้น่าเล่นนะแต่ว่า ไอ้ เอ็ม แปด เรามันมันอยู่มือแล้ววะดิ เออ อะไรเอ่ย เราต้องเข้าวงก่อนนะฮะตอนนี้ คนก็ ไปอยู่ไหนกันหมดวะยี่สิบเจ็ดคนเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเสียงหลงน่าอายจริงๆ เดี๋ยวนะ อยู่ในวงมันก็ต้องน่าจะมีสักคนสองคนหรอวะ แถวเนี้ย ทำไมมันเงียบจัง หรือว่าเราจะเป็นสายแคมป์ดี แอบตรงนี้ไปเลยดีไหม เฮ้ยเรากลับมาเมืองเดิมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันเงียบกริบเลย มันไม่มีใครบวกกันเลยหรือไง มันเหงาเกิน มันไม่เดือดมันไม่เร้าใจเลยคุณผู้ชม นี่เราอุ๊ย เอ เค เอาปะวะไม่เอา เดี๋ยว อืม อันนี้เรา วงอยู่ที่เรานะฮะตอนนี้เดี๋ยวก็น่าจะมีคนมา คิดว่ามันน่าจะจบตรงนี้แหละท้ายเกมงั้นเราแคมป์ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืม เป็นไปได้ยังไงวะไม่มีเสียงปืนเลย นี่ <laughs> หมุนเล่นรอละเหงาเกิน เหงามากมาย ไม่มีคนเลยอ่ะ เฮ้ยเรามาแอบตรงนี้ดิ ไปตรงสะพาน แอบบนสะพานได้ปะเนียนปะ ไม่น่านะ ฝั่งนี้เนียนอยู่แต่ว่าปีกเราอะดิ <laughs> เออ จะเอาปีกมาทำไมเนี่ยโธ่ งั้นเราไปหลบใต้สะพานดีกว่า อืมไปแคมป์ให้คนมันเหลือนิดนึง แล้วเราก็ค่อยบวกท้ายเกม อืม มันชักจะเงียบเกินไปแล้วนะ คนไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยเหลือเก้าคน อะไรผมเจอละ เฮ้ยเดี๋ยวผมแอบก่อนเขาอาจจะยังไม่เห็นผมก็ได้ เขายังไม่เห็นผมเขายังไม่เห็นผม ไปไหนละ หน้าบ้านหรือเปล่าอ๋อนั่นไงหน้าบ้านจริงด้วย อุ้ย โอ้ยเอาสิ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลากหัว อุ้ยบนเขาก็มีตรงหอดูดาว เอาไงดี อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมโดนโดนโดนผมโดน แป๊บหนึ่งผมขอหลบก่อน เลือดเราต้องพร้อมนะฮะ เราต้องเต็ม ไม่พร้อมไม่ได้ เราพลาดแต่นิดเดียวมันลากขึ้นหัวเราเลยนะ อุ้ยเหลือสองสองคนแล้ว เอาละเว้ย ได้ลุ้นแล้วเว้ยคลิปนี้ ที่หนึ่งหรือเปล่านะ อยู่ไหนเอ่ยเราแวงแล้วตอนนี้ ความสั่นเลย อุ๊ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันจะเล่นเราแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราขอตั้งไอ้วอก่อนไม่ไหวไม่ไหว คือผมยังไม่เห็นมันเลยไง อ๋อตรงโน้นโถข้างบน อุ๊ยมีตัวอยู่กับเรา มีตัวอยู่กับเรา เอาไงดีอุ้ยเหลือสองแล้วเฮ้ยเหลือคนเดียว เฮ้ยแล้วเขาไม่เห็นเรา เขาไม่เห็นเราหรือเปล่า เฮ้ย เขาหายไปไหน เฮ้ยแล้ววงจะบีบ เอาไงดีวะ งั้นเราขึ้นไปเลยแล้วกัน มาวัดใจไปเลย เดี๋ยวขอแอบก่อน <laughs> แป๊บนึงนะ มาจังหวะนี้แหละ ผมว่าเราต้องได้เจอเขาแน่นอน อุ๊ย นั่นเขาเห็นแล้ว โดนแล้วไงเรา คนสุดท้าย มาดิ อุ๊ย เข้าหัวแล้ว เข้าเลย อื้อหือ โอ้โหโยมผมเกือบตาย เขายิงเข้าหัวผมเหมือนกันน่ะ ดีนะ ดอกสุดท้ายเราเด้งเข้าหัวโถ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจเราด้วยการกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ